เลี้ยงแบบปล่อยอิสระหรือเปล่าหรือว่าแบบเป็นไก่ที่แบบเลี้ยงไว้ในคอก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 อย่างเงี้ยไม่เอา
อันนี้ เอาละครับงานนี้อาหารไก่เทศพึ่ง
อืม
ถ้าเลี้ยงในฟาร์มไอ้
โปรตีนที่ได้จากอา
เขาจะ เขาจะแพ้หน่อย
โปรตีนที่ได้จากอาหารเนี้ยค่ะก็ต้องเป็นแบบเนื้อสัตว์แบบเลาะโครงไม่ได้เอาแบบโครงมาปนป่นอะไรเงี้ยไม่ได้ ค่ะ
เขาถึงแพงไงคะ
แล้วก็ grain free gluten free ไม่มีธัญพืชไม่มีอะไรที่ทำให้เขาแพ้
ตัว
โชคดีที่ไม่แพ้ไก่ไม่งั้นต้องกินสูตรปลาล้วนก็จะมีสูตรปลาล้วนอีก
เดี๋ยวก่อน
ตอนแรกให้สูตรปลาล้วนแบบปลาล้วนๆเลยค่ะปลาทะเลแปซิฟิกล้วนๆอย่างเงี้ยมีหลายมีหลายสูตรหลายเกรด
คือคือถ้าใครชอบแมวนะครับเขาก็จะคุยกันรู้เรื่อง
ใช
ค่ะเขาจะศึ
นี่
่
กษากัน
เดี๋ยวก่อนคนไม่ชอบชอบแมวนิดหน่อยนะครับแต่ไม่ลงลึกเหมือนแบบน้องเขาเนี่ยนะครับเลยรู้รู้ทุกเรื่องเลยอาหารต้องอย่างนู้นอย่างนี้
อ่า <laughs> ใช่
อาหารเมืองไทยนี่กินไม่ได้เลยดิ
ไม่ได้
อ่าเมืองไทยเมืองไทยก็มีทำเกรด holistic ค่ะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้สั่งให้เขา
เดี๋ยวนี้เอ้ยแต่ก่อนเดี๋ยวนี้อาหาร
เดี๋ยวนี้อาหารนำเข้าค่ะนำเข้าจากแคนาดา
แล้วเราก็สั่งออนไลน์ได้
ออนไลน์ได้ขายทั่วไปเลยค่ะในกลุ่มแมวเขาจะสั่งกันแต่อย่างเงี้ยค่ะเขาแบบมีเป็นชมรมแมว
มีเพจชมรมแมวเลยนะครับ
ได้
เดี๋ยววันหลังผมต้องไป คือคือ
เลิกทำคลิปพระไปหาทำคลิปแมวเหอะ <laughs> จะดังกว่าพระละมั้งเนี่ย
เอ้ยแต่เอ้ยแต่แต่ดูอย่างนี้มันก็น่ารักของมันนะ
น่ารักกว่าคนเล่นพระอีก
นี่นี่ นี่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 เฮ้ย
เออ
เป็นเป็นคลิปทดสอบนะครับว่าลองมาทำคลิปแมวบ้างเผื่อจะรุ่ง
นี่
เผื่อจะรุ่งเผื่อมีคนไปดูเยอะกว่าคลิปพระอีก
เดี๋ยวก่อน ตัวแพงๆนี่สองแสนห้า
ครับ
ใช่
แต่ถ้าตัว
ตาตาเขาจะสองสีค่ะข้างหนึ่งสีฟ้าข้างหนึ่งสีเหลืองหรือสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้ในตาที่เห็นเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เขาจะเขาจะเล่นสองตาสองสี
เขาจะเล่นตาสองสีใช่
เออเฮ้ย
แล้วเขาก็จะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อ
ไอ้พวกกำมนุษย์มนุษย์กำลังดินทามึงอยู่
ชมความน่ารัก
อันนี้อันนี้แม่เขาตาสองสีเขาแค่มีแค่ยีนค่ะลุ้นรุ่นหลาน
อ่ะ อ๋อ ไม่แสดงออกรุ่น
อันนี้ได้ยีนมา
อ๋อ รุ่นรุ่นหลานถึงจะได้ตาสองสี
ใช่ต้องลุ้นเพราะว่าตัวนี้ตาฟ้าตัวนี้ตาเหลือง
อ๋อเอามาผสมกัน
แต่ตัวนั้นไม่มียีนสองสีตัวนี้มียีน
นี่แหละครับคนเลี้ยงแมว ต้องมีความรู้นะครับตาสุงตาสีตาสาลำบากเลยนะเนี่ย
ถ้าถ้าแมวหูพลิกก็จะผสมกับหูพลิกไม่ได้ลูกออกมาพิการเพราะมันเป็นยีนด้อยทั้งคู่
อ๋อ
ขาสั้นก็จะผสมกับขาสั้นไม่ได้ อันตรายค่ะ กระดูกพิการเพราะฉะนั้นก็เลยต้องแบบ
อ๋อ
ตัวหนึ่งขายาวตัวหนึ่งขาสั้นตัวหนึ่งหูตั้งตัวหนึ่งหูพลิกอย่างเงี้ยผสมกันได้
เอา มันงงเลย
เฮ้ยพี่พี่ลำไยเคยได้ยินไหม
เพิ่งได้ยินครั้งแรกด้วย
ไม่เหมือนคนนะคนกับฝรั่งยังได้นะ
คือ คือ
ใช่
เออ
นี่นะเดี๋ยวก่อน
<laughs> อันนี้ไม่ได้
ต้องต้องต้องมีความรู้ขนาดนั้นเลยว่า
ใช่แต่ว่าถ้าขายาวผสมกับขายาวได้เพราะเป็นยีนเนี่ยทั้งคู่
อ่า
อ้าว
แต่เอาขาสั้นมาผสมกันเองนี่ไม่ได้เขาห้ามเป็นข้อห้ามของ breeder
ถ้าค่ะ ก็เป็นเป็นกฎเป็นกฎของคนที่รักแมวนะครับ เขาไม่ผสมกันเดี๋ยวมันจะตาย
มันจะพิการค่ะ
มันจะพิการมากกว่าเดิม
การ
หูเขาพลิกอย่างเงี้ยค่ะเอาไปผสมกับหูพลิกอีกก็เดี๋ยวหัวใจพิการ
อันนี้เราอยู่นี่ทรมานเขาไหมเนี่ยหรือเขาชอบ
เขาไม่ใช่ เขาจะมาคุยเอ้ยหมานุษย์นินทาอะไรกู
<laughs>
นี่ถ้าแมวพูดได้นะ
เขาจะรำคาญไหมเนี่ยเราจับอยู่อย่างนี้หรือว่าเขาเขาชอบ
ไม่ค่ะ
อ๋อ
เขาชอบให้คนลูก
ชอบ ชอบเนี่ย ชอบให้เขาจับอย่างเงี้ย
อ๋อ
เฮ้ย อันนี้เกาคางนี่มันเหมือนแมวแมวไทยไหม
ไม่ได้เกาไม่ชอบ
ไม่ไม่ค่อยชอบเกาคางเท่าไหร่
อันนี้นี่อันนี้
เนี่ยชอบอย่างเงี้ย
เนี่ยเกาคางก็ไม่ยื่นหน้าเนี่ยค่ะ
เจอเจอแมวเกาคางไม่ได้นะครับ พันนี้
เกาเกาได้ค่ะแต่เขาไม่ค่อยชอบ
พันธุ์พันธุ์นี้ค่ะ ไม่ค่อยชอบไม่เหมือนหมาแมว
พันนี้ไม่ชอบเกาคาง
เนี่ยเขานิ่งเฉย
ไทยค่ะ
อ๋อ เมื่อกี้เมื่อ
แต่ถ้าเป็น
ๆแต่
เมื่อกี้
ถ้าเราลูบอย่างเงี้ยชอบ
ถ้าลูก ได้
อ๋อ
อืม
จะ จะ จะคนละอย่างเห็นไหมล่ะคะเนี่ย
ไม่รู้ตัวอื่นเป็นไหมนะคะแต่สองตัวนี้ไม่ค่อยชอบเกา
ชอบให้รูปมากกว่า
ค่ะ
เกาได้แต่ก็เนี่ยเฉยๆอืม
แมวไทยจับอันนี้ก็นอนเลย
<chuckles>
เฮ้ยเลี้ยงเลี้ยงยากกว่าแมวไทยไหม
ยากกว่านะผมว่ายากกว่าอาหารการกินก็แพง
ก็ มีส่วนค่ะ เพราะเราต้องมีความรู้
แค่แค่แค่อาหารมันก็ตายแล้ว
<chuckles>
ต้องใจรักจริงๆต้องมีทุนต้องโอ้โหพร้อมทุกอย่างครับ
เออ กินมากกว่าคนแล้ว
กินแพงกว่าคนกินมากกว่า
อันนี้กินกิน
ใช่
คนรักษา
มื้อเท่าไหร่
โหไม่ทราบเลยค่ะ <laughs> ไม่ทราบแล้วแต่เขาจะกินเลยค่ะ
ห้าร้อย ห้าร้อยบาทถึงไหมวัน
ไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึง
นี่ผมว่ามัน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 เงี่ยงหูฟังเรานินทามันเนี่ย
ใช่
เฮ้ย มนุษย์นินทาอะไรกูฮะ
จะให้เรากินปลาทูแล้วมั้งสงสัยงบหมด จะเหลือปลาทูซะละ
<laughs> นี่ครับ ยังไม่ได้ยินเสียงแมวร้องเลยสักแอะหนึ่งนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะเป็นล้านล้านวิว
<laughs> อืมขอให้เป็นเช่นนั้น เดี๋ยวจะมาทำอีกนะ
<laughs>
โอ้ยจะ
ความน่ารักของแมวไม่มีขน
แล้วถ้าคนจะน่ารักไหม
ไม่มีขนไม่มีผมไม่ผม
ไม่มีไม่มีผม
<chuckles> ก็แล้วเคยเห็นไหมล่ะคะน่ารักไหม
ขุนช้างไงขุนช้างคุณแทน
<chuckles>
นี่ แมวไม่มีคนบอกน่ารัก
แมวเอ้ยเฟซบุ๊กของกลุ่มแมวกลุ่มนี้กลุ่มไหนนะ
ขับของสฟิงโลกของคนรักสฟิงค์จำไม่ได้แล้วเหมือนกันไม่ได้ไม่ได้เข้ากลุ่ม
เดี๋ยวผมจะไปอาจจะเป็นสฟิงค์สฟิงค์อะไรสักอย่างหนึ่งนะ
ได้ ค่ะ
โลกของคนรักสฟิงค์นะครับ
อืม
โอ้โห นี่ น้องเขามาอวดให้ดูนะครับอยากให้ดูความน่ารักของแมว คือคือคนที่รักแมวเขาก็รักของเขา
ครับ
คนที่รักนี่นี่
ใช่ค่ะ อย่างเราไม่ใช่ไม่รัก เราก็รัก แต่ ร เราไม่ถึง
เสพไม่ได้
ขนาดอ่า ไม่ถึงขนาดนี้ค่ะ <chuckles>
เฮ้ยน้องไอ้เครื่องที่มันแปลภาษาแมวร้องสัตว์ร้องนี่เราเชื่อไหม
น่าจะมั่วนะ <laughs> น่าจะมันน่า
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
<laughs> คงไม่ใช่
จะสุ่มแรนดอมหรือ
เออเดี๋ยวก่อน
คงไม่ใช่
เปล่า
มีมีป่ะเคยเคยเห็นใช่ป่ะ
แล้วหนูจะโดนถล่มไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน
<laughs>
เราถามเป็นความรู้ว่าบางทีมันแปลภาษาแมวร้องฮะเราได้ยินเนี่ยแล้วเป็นเป็นเป็นเสียงพูดคนอ่ะ
ใช่ อืม
เดี๋ยวนี้มันมีเนี่ย
ไม่น่าไม่น่าจะใช่
ขนาดแมวมันยังไม่คุยกันเลย
เออ
ไม่เห็นมันจะไม่เห็นมันจะคุยกัน
มีแต่คนคุยกัน
เออ
ค่ะ
อืม
ไอไอไม่ไม่มันมันจะดามงดราม่าแต่เราก็อยากสงสัยว่าไอเครื่องที่มันแปลภาษาแมวพูดน่ะเราก็ได้ยินเนี่ยเฮ้ยแมวมันร้องอะไร
ใช่น่าจะสุ่มเอาหรือเปล่า
<laughs>
ก็เหมือนที่เราเดานี่แหละ ทานข้าวหรือยังมันก็เงี้ยวแล้วก็ทาทักแต่เอาเอง
ค่ะ ประมาณนั้นน่ะ
อืม
ไอ้นี่พวกนี้มันนอนดึกไหม
นอนพร้อมเรานี่นะคะ
อ่ะงั้นเตรียมตัวนอนแล้วสินะ
ไม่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 เหมือนแมวไทย
มันก็นอนกับเรานอนนอนกับคนนอนคนปิดไฟนอนมันก็นอน
อืม อืม
อ่า
ติดคนเขาจะติดคนมาก คนอยู่ไหนแมวอยู่ตรงนั้นเลย
นี่โอสือบอกไม่รักแมวไม่รักแมวแต่ถ้าแมวหายก็หาเหมือนกัน
หา <laughs>
<laughs> นี่นะครับ ตั้งชื่อเรื่องอะไรไม่รู้แมวไม่มีขน เรื่องของคนรักแมว
อันนี้น้องไต้ฝุ่น
น้องไต้ฝุ่น
น้องไต้ฝุ่นน้องน้องอะไรนะ
อุ่นไอ
คุณ
ขวบหกเดือนแล้วขวบหกเดือน
ขวบหกเดือน
อันนี้น้องอุ่นอายขวบกับอีกหนึ่งเดือน
น้อง
เอ้ยเดี๋ยวการรักษาเราต้องหยอดยาอะไรไหม
วัคซีน
ก็ให้วัคซีนตามปกติอะค่ะ
ให้วัคซีนตามปกติ
อืม
ค่ะ
แต่กินอาหารคนไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ
กินปลาก็ไม่ได้
เดี๋ยวเป็นโรคไตกินปลา
ปลา
อ่ะ
ก็ได้แต่เดี๋ยวมันจะเป็นโรคไตอาหารมนุษย์มันเค็ม
อ๋อเป็น อ๋ออาหารมนุษย์เค็ม
ใช่เค็ม
ลวกไก่นี่จะต้องลวกน้ำเปล่าๆค่ะ
อืม
เอ้ยไก่ไก่เขากินได้ไหม
ได้
แต่ต้องต้มจืด
แต่
แต่ต้องเป็นต้มน้ำเปล่า
ต้มสุก ต้มน้ำเปล่านะคะ ห้ามใส่อะไรทั้งสิ้น
ไม่ต้องใส่น้ำปลาไม่ต้องใส่เกลือใส่
ไม่ต้องเป็นน้ำซุปไม่ต้องเป็นอะไรห้าม ห้ามปรุงรส
เดี๋ยวผมจะไปอวดพี่สาวผมนะครับ แมวไม่มีขน
แมวไม่มีขน แมวไม่มีขนน่ารักแต่คนไม่มีขนจะน่ารักไหม
<chuckles>
คนไม่มีผลเลย
เอ้ยพี่พี่ก็ดูแล้วก็น่ารักเนี่ยเหมือนกันนะ
อ่า
ซับเพลินเหมือนกันนะเนี่ย
อ่า
โอ้ยมันไม่พ้นแล้วพวกนี้
<laughs>
<laughs> เอาแล้วครับเนี่ยนะครับเล่นละเล่นละเล่นจะมาเล่นกล้องด้วยแล้วครับ อ่ะปล่อย
แต่มันชอบมันชอบไป
เออเออเออ
ไปจะเดี๋ยวหลุด
บูอย่าจับหาง
ผม
อ่ะได้
หมา
เอาจับสิ
ผมผมกลัวหลุดผมกลัวหลุดไปถนน
ได้ได้ยินได้ยินได้ยินเสียงร้องแล้ว
เงา เงา น่าจะ
เฮ้ยเฮ้ยเราเคยตีมันไหม
อืม ไม่ไม่ไม่ได้ตีค่ะ <laughs> เล่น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 
อ่าเล่นเล่นด้วยอ่าเล่นด้วยละ
เล่นใส่กล้อง
นี่ครับ
ระวังระวังสกปรกว่าเขาจะคาบเขาจะมีอะไรวะ
ไม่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 
กลัวท้องเสียไงกลัวเขาเลีย
กลัวสายกล้องจะพัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขากัดทุกอย่าง ไม่ได้ตีอะค่ะมัน มันไม่ดื้อเท่าไหร่
คือภาพแบบนี้นะครับ คนรักแมวเขาชอบเจ้าชอบของเขา แต่เราเสพไม่ถึงนะพี่ลำใหญ่
อืมก็เหมือนเราดูพระเราก็ชอบพระเราต้องมีมวลสารต้องมีสีเขียวเหลืองแดงต้องมี
เออนี่
เอาไปเอาไปส่องไฟฝากไว้ส่องไฟ
<laughs> ต้องซื้อกล้องส่องส่องแมว
แท้ไหมแมวแท้ไหม
แมวแท้ไม่แท้
แมวแท้หรือเปล่า
มีมวลสารไหมแมวสองตัว <laughs> เอาแล้วครับงานนี้ ส่องพระมานานมาส่องแมวมั่ง
ส่องแมว
วันนี้เรามาส่องแมวกัน
ไอโฟนไอโฟน
ไต้ฝุ่นกับอุ่นไอนะครับ ยังไอตัวนี้ยังไม่น่าเกลียดนะ ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนความน่า
ยังไม่ที่สุดยังไม่ที่สุด
ความน่าเกลียดของแมวพันธุ์นี้ แต่เป็นความน่ารักของคนรักแมวพันธุ์นี้
ใช่
ยิ่งน่าเกลียด ยิ่งสวย
ยิ่งสวยยิ่งย่นยับยูย
ยิ่งย่นยิ่งแพีงอะ
หน้าตาแบบ มาหน้าย่น
เป็นสัตว์ประหลาดไปเลยเนี่ย
อ่าอันนั้นน่ะยิ่งแบบแพงอันนี้ยังไม่แพง
คือแล้วแต่คนเสพความความความสวยนะครับ
ส่วนมวลพระก็ยิ่งเก่ายิ่งสวย
เออ
ใช่ค่ะ
เออเฮ้ยก็ก็ใช้หลักการใช้หลักการเดียวกันเนี่ย
อันนี้
ครับ
ยิ่งย่น
ยิ่งย่นยิ่งสวยพระก็เหมือนกันยิ่งย่นยิ่ง
ยิ่งยิ่งสวย
เล่นอีกอะเล่นอีกอะ
ยุบยับย่นก็สวย
เล่นสายกล้องอีกอะเล่นอีกอะ
เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด
มันเคี้ยวเหรอ
นี่นะครับ ขอจบคลิปแมวแบบไร้สาระเลยนะครับ แต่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 ถ้าคุยเรื่องความรู้เรื่องแมวนี่ คนรักแมวนี่ต้องต้องต้องพูดถึงมันต้องต้องให้ใจเลย ผมผมทำคลิปมาฝากไว้นะครับสำหรับคนรักแมวเผื่อจะดังเพราะอีกช่องอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ได้ดังเพราะพระดังเพราะแมวก็แล้วกันแต่คนตามตั้งล้านคนพอ
โอเค
จะได้ยอดถึงร้อยหรือเปล่า แมวประหลาดเนี่ยจะมียอดเดี๋ยวหนูจะคอยกดดูทุกวันให้มันขึ้นวันละวิว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยร้อยเนี่ยมัน
เดี๋ยวจะช่วยมัน
เดี๋ยวก่อน
มันเลยแล้ว
มัน
ถ้าถ้าถ้าเดี๋ยวถ้าคนดูพันหนึ่งเนี่ยโอ้ย
คุ้มเลย
เออมันจะถึงร้อยหรือเปล่า
พันเนี่ยมันจะถึงอยู่แล้วล่ะ
เอา
ฮะลูกดูเนี่ยขี้ใครเยอะเนี่ยต้องอาบน้ำอาบ
พันนะถึงอยู่แล้วค่ะ
โอเคนี่
น้ำ
เดี๋ยวกินข้าวเนาะ
ครับ
พันเนี่ยมันถึงอยู่แล้ว
อ่ะถือจับพี่ลุง
อ่าไปแล้วครับ
โอ้โห
จับ
อ่า
ไม่เล่นลูกไม่เล่นจะเล่น
อ่าจะเล่น
เอาเริ่มเริ่มเล่นตอนจับไอ้บ้า
จะเล่นจะเล่นเนี่ยจะเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเล่นเที่ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่เล่นละค่ะ
ไม่เล่นแล้วพอแล้วเขา
มันไม่เล่นละ
เฮ้ย
นานละนอนแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทานอะไรล่ะคะ
แม่ค้าอยากทำอะไรให้กินผมอยากกินผมกินทั้งนั้นแหละ
มาเล่นอะไรตรงนี้
เฮ้ย
อื
หอมด้วย
ม โอ้ยเขานอนกอดกันทุกคืน
อิจฉาแมวอิจฉาแมว
โอ้ย
เขานอนด้วยกันนอนกอดกันนอนกอดกันจริงๆนะคะ
มี เออ เออนี่
ตัวมันก็ต้องมาแตะตัวเราตัวเราก็ต้องแตะตัวมัน
เดี๋ยวก่อนแมวแมวแฟนพี่คนหนึ่งนะมีตัวนะมันกอดอย่างนี้เลยนะมันเอาใจกอดอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
ครับ
มาแต่เป็นแมวไทยนะ
อาป้าไอ้ตัวเล็กเลี้ยงนิ ตัวใหญ่เข้าไม่ได้ มันต้องเอาตัวใหญ่เข้าก่อนตัวเล็ก แหน่แห่มาแห่ไหมป้าจับมันเจ็บอ่ะ
โอ้ย
อ่ะพี่อุ้มมานี่
อ่าได้ยิน
โอ้ไม่ร้อง
อ๋อ
เสียงแมวแล้วได้ยินเสียงแมวแล้ว
ลูก เดี๋ยวแม่อุ้มหมุนอะไรเองลูกเดี๋ยวแม่
นี่โอ้
อ่าไม่ร้องไม่
อ่
โอ้โห
ร้องไม่ร้อง
านี่ต้องมีเทคนิคการอุ้มครับนี่
ไปหาพี่ไปหาพี่ปล่อยแม่ก่อนปล่อยแม่ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวตอนมันมาใหม่ๆมันยังไงนะมัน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 เล่นกันไหมมันหยอกกันไหม
หยอกมาถึงปุ๊บตัวเล็กนี่ดูดนมตัวใหญ่เลยดูดนมตัวผู้เลย
อ่า
เขาเลี้ยงกันมาเหมือนแม่ลูกเลยค่ะตัวเนี้ยดูดนมตัวนี้
อ่า
อุ้ยมันร้อนมันอ้าปากมันร้อนแล้วเอาไปละ
ต้องเข้าห้องแอร์แล้ว
ไป
ไปเดี๋ยวเข้าห้องแอร์แล้วครับเดี๋ยวเข้าห้องแอร์แล้วครับ น้องร้อนแล้วครับโอเคครับจบไลฟ์สุดแชร์กดติดตามครับผมสวัสดีครับ
นี่ นี่แหละครับเรื่องของคนรักแมว
คนรักแมว นี่ก็คนรักแมวครับ
เดี๋ยวน้ำแข็งใส่